เริ่มกันที่จังหวัดนครพนมค่ะ ปล่อยขบวนคาราวานรถบรรทุก อี เอ็ม ชีวภาพไปช่วยฟื้นฟูจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะที่ชาวกาฬสินธุ์ร่วมใจกันส่งเครื่องนุ่งห่มกันหนาวไปให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคกลางค่ะ จังหวัดนครพนมปล่อยขบวนคาราวานรถบรรทุก อี เอ็ม ชีวภาพ ประกอบด้วย อี เอ็ม บอลกว่า สองแสน ลูก และน้ำชีวภาพกว่า สองแสน ลิตร ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยปรับสภาพน้ำ เพื่อส่งไปแจกจ่ายช่วยบำบัดฟื้นฟูน้ำเสีย ในพื้นที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ขณะที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดมุกดาหาร จัดทำโครงการสตรีมุกดาหารรวมใจสู้ภัยน้ำท่วม ด้วยการรวบรวมเงิน เครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย ทั้งนี้ได้มอบเงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาท พร้อมสิ่งของมูลค่ากว่า สองแสนสองหมื่น บาท ผ่านจังหวัดมุกดาหาร และมอบเงินสดจำนวน ห้าหมื่น บาท ผ่านกรมการพัฒนาชุมชน ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์รับมอบเครื่องนุ่งห่มกันหนาว ที่นอนผ้าห่มหมอนมุ้งและเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมทั้งข้าวสารอาหารแห้ง จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคกลางและกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ยังเตรียมไปตั้งโรงครัวเคลื่อนที่ทำอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีได้ปล่อยคลาวานคณะแพทย์พยาบาล จากโรงพยาบาลหนองหานและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล พร้อมทั้งข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม เพื่อไปช่วยรักษาโรคและตรวจสุขภาพ ให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอยุธยา จากนั้นคณะแพทย์จะเดินทางไปช่วยผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองต่อไปค่ะ มาต่อกันที่สภ.เมืองนครพนมค่ะ นำตำรวจที่ว่างเว้นจากการปฏิบัติหน้าที่ไปลงแขกเกี่ยวข้าวช่วยชาวนาเพื่อเป็นการลดรายจ่าย ขณะที่คณะครูและนักเรียน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีการทำนาแบบโบราณค่ะ สภ.เมืองนครพนมจัดโครงการตำรวจร่วมเกี่ยวข้าวลดค่าใช้จ่าย และสร้างสัมพันธ์อันดีกับชุมชน โดยนำตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์รวมถึงตำรวจสายตรวจ และอาสาตำรวจชุมชนที่ว่างเว้นจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวกับชาวบ้าน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายจ้างแรงงาน อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนค่ะ ขณะที่คณะครูและนักเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวตามโครงการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีไทย ทั้งนี้เพื่อเป็นการร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีการทำนาแบบโบราณ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างหน่วยงานราชการสถานศึกษาและเด็กนักเรียน เป็นการร่วมรู้รักสามัคคีในการทำกิจกรรมของส่วนรวม ทั้งนี้ข้าวที่ได้จากการเก็บเกี่ยวในครั้งนี้จะมีการนำไปเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนอีกด้วยค่ะ ทางด้านชาวบ้านตำบลโคกก่องอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนับหนึ่งร้อยคนร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อยึดถือเป็นประเพณีอันดั้งเดิมที่สืบทอดติดต่อกันมาโดยการลงแขกเกี่ยวข้าวของชาวตำบลโคกก่องไม่มีค่าจ้างเพียงแต่จัดเลี้ยงอาหารตามท้องถิ่นสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโอท็อปประเทศไทยจัดงานชมชิมช็อปโอท็อปไทยรวมใจสู้ภัยน้ำท่วมเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตทั่วประเทศนำสินค้ามาจำหน่ายค่ะขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีราคายางพาราลดลงอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ เครือข่ายโอท็อปประเทศไทยจัดงานชมชิมช็อปโอท็อปไทยรวมใจสู้ภัยน้ำท่วมเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศได้นำผลิตภัณฑ์สินค้ามาวางจำหน่ายหลังเกิดวิกฤตน้ำท่วมกรุงเทพมหานครทำให้ไม่มีแหล่งจำหน่ายส่งผลให้กลุ่มผู้ผลิตสินค้าได้รับผลกระทบกว่า หนึ่งพัน รายขาดรายได้ไปกว่า ห้าสิบ ล้านบาทนอกจากนั้นกลุ่มเครือข่ายยังจะได้จัดตั้งกองทุนเพื่อให้กลุ่มผู้ผลิตที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมไปกู้ยืมไปลงทุนโดยไม่คิดดอกเบี้ยค่ะ ขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีราคายางพาราตกต่ำลงเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทำให้โรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ได้ปิดกิจการลงชั่วคราวส่งผลกระทบทำให้ราคายางแผ่นตกลงต่ำสุดอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางภาคอีสานช่วงนี้ขอเชิญกลับไปทางสถานีค่ะ